ไปบ้านคนรวยมั้ยเปลี่ยนบรรยากาศไหม
ถึงบอกว่าไม่น่าถึง
เฮ้ยมีบักกี้ว่ะ
แล้ว
พี่เมย์ไปไหนวะ
โอ้จุดสายเลยอะ
เอาพี่เมย์ไปไหนไม่บอกจะได้ไม่กด
เลยเอาจานไปเก็บ
เจอกันมาร์คเกม
โอเค
พอขับรถจอดมีคนถือปืนรอทำไงวะ
เอ้ยไม่ถึง
<laughs> ก็โหตกใจถังน้ำมัน เป็น PUBG Mobile มันลงกันบ้านนี้เยอะมากอะ มันมาแย่งรถไอ้สีทองเปิดหลังคา
รถมันดีไว้รถสีทองเปิดหลังคา
มันเป็น quest อะพี่
อ๋อ
ต้องขับด้วยรถคันนั้นประมาณ 4,000 เมตรมั้งมันถึงจะผ่าน
มันให้อะไรเราอ่ะ
ก็ คนให้
นี่ไง
RP อ่ะมันเป็น RP อ่ะ
มันเป็นแต้ม
อ๋อได้ RP เยอะ
บัตเทิล
นั่นแหละ
พาร์ท
ก็เหมือนนี่แหละ
โอ้ยล่าง
โอ้ปสามเยอะดีเว้ยยังมาคนเดียวเนี่ย
มาคนเดียวฟูเลยอะ
ปูเลยอะ พักโดนตีนเลย
<laughs> ตีนนี่ฟูเลย
ปูเลยฮะยิงอยู่คนเดียวไหมชอบโดนตีน
ไอ้พวกไหนที่เห็นแบบเฮ้ยไอ้นี่มาคนเดียวว่ะ พวกโถม <laughs> พวกโถมก่อนเลย
ไม่รู้อะถ้า position กูดี ก็ออกมาไปได้เยอะหน่อย ไอ้กล้องไปไหนวะนี่ตอนในนัดเดียวเลยว่ารอบนี้
เฮ้ยเกมมีคูณ4เหลือนะ
โอเคนี่ใช้คาอยู่เกี่ยวเลย
นี่ใช้ M24 อ่ะ เจอแม็กซ์ไนเก็บด้วย
กูหารถไปหา
โอเคพี่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้ง
เดี๋ยวก็รู้มีไม่มี
อุ้ย เกมไปฟาร์มในแซนเลยเหรอ ไอ้เราก็นึกว่าอยู่ใกล้กัน <laughs> ไอ้เราก็นึกว่าเกมฟาร์มในบ้านวะก็ว่าอยู่ไม่ของมันเหลือเยอะจังวะ
เอาเหรอ
กูบอก
หายละ
แยกย้ายเลยคนละทิศละทางเลยตอนนี้
บอกบ้านคนรวย <laughs> เกมลงแซนมาตินเฉยเลย
เฮ้ยแถวนั้นอาจจะตีนเยอะก็ได้เลยต้องเลี่ยงตีน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีคนเลยแถวนี้ มีคูณ4กับแม็กดำนะเกม มี
ไหนครับบอก
เกมมีรถอะไรวะ เออรถนั้นมา
ไปแล้ว
ไปหาพี่เมย์
ไปแล้วได้รถแล้วได้รถแล้วขับไปหา เจอกันมอนเต้
อ้าว นี่
ไกลไปป่ะมอนเต้
โอเค
เฮ้ย เกมได้ยินปะ
ตายว่ะโหดว่ะ
เฮ้ยเราต้อง
โหดว่ะตีหน่อย
อุ๊ยโทษเลยวะ
โอ้ยกบเอ้ย
เราจะไม่น็อก
ขอบคุณสี่เลยครับมีคาครับ
นี่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
แก้วเลยครับ
มันยิงจากไหนยังไม่เห็นเลยนะ
ในโบสถ์ครับ
ใช่เหรอเห็นตัวเหรอ
เสียงมาจากทางนั้น
ไม่ใช่อยู่บนเขาที่กบโดนยิงอีกอะ เอ้ยใช่ใช่ใช่หลังโบสถ์หลังโบสถ์หลังโบสถ์เอามาขับมอไซค์เหรอ
ไปแล้ว
อ๋อมาสองคนว่ะ
มันไปฝั่งโน้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาออกซ้ายไปแล้ว
ขึ้นบนไปแล้วขึ้นบนโรงงานไปแล้ว
เอ้ยปล่อยมันเถอะ
อยู่บนโรงงาน
ปล่อยมัน
เฮ้ยไม่ใช่กบตัวจริงนี่หว่าปล่อยมันนะ
เดี๋ยวก็ตายอีกหรอก ยิงล้มบ่อยๆด้วยช่วงนี้หมวกก็ไม่มี เฮ้ยเกมมาคูณ4ไป2อันเลยเหรอเอาไปทำอะไรวะ
ก็กบให้มาสองอันนะทำไมอ่ะ
ไม่เอาไปสเปรย์ด้วยเหรอ
ใช่ เอ้ย ไม่ค่อย ใช้เวลาอีกอันนึงอ่ะ
ไม่ใช้กบใช้คูณ6อยู่
อ๋องี้เก็บไว้ก่อน
ก็เล่น6กับ3อยู่
ขับตรงถนนก่อนนะแป๊บนึง
โอ้โห
โอเคเรียบร้อย
โชคดีจริงๆที่บ้านมันไม่เกิดไอสัตว์คนเต็มบ้านเลยเนี่ย
ปั๊มยา
ตรงไหนอยู่ไหนที่พี่เห็นนะ
ใกล้ๆโบสถ์อะ โบสถ์ฝั่งนี้นะ
โบสถ์
ฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งมาร์คเนี่ยแถวเนี้ย
เฮ้ยโหรถ
บนข้างบน ขวาขวาเราผมข้างล่างกันอะ
เปกาโดมา
แกโตไม่ค่อยอยากลงวะ
เออมันอยู่บนตึกอีกได้นะตึกสูงอะ
เออมันแคมป์ตึกมันแคมป์ตึกรอแล้วเสียเปรียบ
มันยิงมายิงมามันยิงมามันยิงมา โอ้ พวกกล้า เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โดนมันยิงอยู่
เอาให้มันยิงเพลินเลย
เฮ้ยพี่ไปบ้านที่พี่บอกดีกว่าปะมาร์คส้มดีกว่าปะไปล่อมัน
<laughs> เออ
มันยังอยู่ว่าพี่ดูให้หน่อยดิ โอ้โห
ไม่เห็นนะเราขับไปดูให้
รถ คนเต็มโบสถ์เลยเหรอ
ไม่เต็มโบสถ์มันเห็นมันวิ่งอยู่ในบ้านนะฟาร์มมันอยู่อะเมื่อกี้
โหพี่น่าจะจอดเอามันวะ
โอ้โห
บ้านไหนบ้านมาร์คส้มเนี่ยเหรอ
ข้างบนนะ
เออแถวนี้ปะวะหรือว่าไม่ใช่วะ
ข้างบนขวานู้นหรือเปล่า
ประตูปิดหมดเลย ใส่ไม่ใช่มั้งเห็นแวบๆกบไป airdrop ดีกว่ากบมีตีนแน่นอน
ตรงไหน
นี่ตามมาเลยมอนเต้
เออซ้ายซ้ายมือเราซ้ายมือเรา
นี่ buggy ชนมัน
เฮ้ยยิงยิงยิงเกมยิง
ซ้ายมือเรา กดเลยกดเลย
ยิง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 
เนี่ยกอซ่าว่ะกอซ่า
โหคูณ8ว่ะสวยเลย เฮ้ย โหพี่ โหตกใจหมดเลย
สวยเลยพี่สวยเลย
ไม่มีใครเล่นนะกอซ่าเนี่ย
ขอยามั่ง
มีใครเล่นกอซ่าปะเนี่ยไม่งั้นจะทิ้งกระสุนเขียวเล่นเอง
ไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่น
ทิ้งกระสุนเขียวมา
ไม่เล่นไม่มีเก็บเสียงไม่น่าเล่นหรอก
นี่
ทิ้งกระสุนเขียวมาโอเค
คอมเพน มันต้องเก็บหลอกเนี่ยแหละ ไอ้นี่กระสุนเขียวเอาไป
เฮ้ยขอยามั่ง
ยาไม่มีเลยมีอันเดียว
ยากระเป๋ามีป่ะยากระเป๋า
นี่อ่ะที่ผม อ่ะ
สักกระเป๋าหนึ่ง
นี่เอาไปสองเลย
ไม่มีมีอันเดียว
ผมติ๊บ
เอาอันเดียวพอแล้ว
<laughs> ผมติดเลยนะ
นั่นแหละ เราก็ เราขาหายดอกต่อไป
เฮ้ยมีคูณ6อ่ะใครเอาปะเนี่ย เกมมาคูณ6 ไปหน่อยดิ
มีแล้ว
อ่าเอา
เนี่ย นี่ตรงนี้นี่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  ไปเร็วเดี๋ยวมีคนมาเก็บ airdrop ขับไปไหนอ่ะ
ขาใส่เก็บเสียงดีไหมหรือว่าไม่ต้องใส่
เฮ้ย
เอา
แต่เอ้ย
มีคนเหรอมีคนเหรอ
เวรแล้ว
ไม่มีรถสะ
เฮ้ยพี่โดนมีคนแน่นอน
เฮ้ยโหเอาโดน
กิดก้อนหิน
<laughs>
ไอ้เหี้ยขับรถบายแต่ล้อชนก้อนหินเปิดแมปหันมาทีนึงเอื้อ
เฮ้ย
โหเดี๋ยวก็ไปคู่อ่ะ
โอ้ซาเปิด GPS เปิด GPS ปั๊บล่วงเลยอ่ะ
แล้วมอไซค์กระเด็นไป
อย่างไกลอ่ะ
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
<laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมากคนอยู่นี้มอไซค์อยู่นู่น
กดแมปกลับมาทีนึงคือตัวกูลอยไปแล้วอะ แถวมีนัสมั้งเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่ไม่แถวมีนัส แถวมอนเต้ ไอ้รถข้างล่างมี buggy ข้างล่างมี buggy
เฮ้ย
ยิงเรียกไหม
เห็นเนี่ย ตรงถนนน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะมันจอดมันจะเปลี่ยนรถ
เออมัน
เฮ้ยมีมอไซค์ด้วยมีมอไซค์มาด้วย ไซค์
มอไซค์มาทางเราอ่ะ
เอ้ยขึ้นเถอะขึ้นเถอะวงกบ
เฮ้ย เฮ้ยคนบนหัวเรา
เบาเบาเบา
คนตรงไหนวะเอ้ยคนตรงบ้านเกมมาอยู่ตรงบ้านคนอะ
ลงเลย เจอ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 
อู้เหี้ยรำคาญรถว่ะ บ้านฟ้าตัวหนึ่ง
สองตัว
เกมมาเกมมาเกมมาเราจะมาทำฉากบู๊ ขึ้นมา
ไป
เตรียมปืนกลด้วยนะถือปืนกลด้วยนะ
โตเกียวดิฟมาเลยนะไอ้ไม่ได้ชื่อ
<laughs> โอ้โหและดิฟดูมันดิฟ
โอ้
ออกมาแล้ว
ในบ้านในบ้านเกม
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเกมระเบิดเกม โอ้โห
เออ
ระเบิดเพื่อนด้วย ไม่อีกตัวอยู่ไหน
ไม่รู้
มันน็อกอยู่เนี่ย
มันน็อกมันน็อกมันน็อก
น้องอยู่ เอ้แคมป์ตึกป่ะ วันนี้มีรถจอดด้วยตีนเขา
เอ้ยชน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 
เฮ้ย
ชนชน
มันมีรถจอดอยู่ตีนเขาอ่ะโอ้โหบ้านโอ้โหในบ้านเพียบเลยอ่ะ
กบไม่มอง
บ้านไหน
หักลบดิกบหักลบก่อน
บ้านสีขาวเนี่ย
บ้านขาวไหนวะ
นี่ไงบ้านขาวข้างหน้าเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โผล่มาทางหน้าต่างเลยมาดิ เฮ้ยมันจะปาระเบิด
หน้าต่างซ้ายหนึ่ง
มันจะปาระเบิดมันจะปาระเบิดนี่ไงปาระเบิดอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันน็อกมันน็อกระเบิดมันหล่นเกมมาเร็ว เอาระเบิด
ไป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 
10 วิ เรามีแค่10 วินะเราต้องขึ้นเลย เดี๋ยวแฟดก่อน ขึ้น
น็อกน็อกส่วนน็อกส่วนน็อกส่วน พัดกันพัดกันพัดกัน
เฮ้ยเกมไม่ในเกมมันค้างอ่ะ
โอ้เกือบตายสัตว์
เฮ้ยไม่ใครวะทำไมไม่เป็นงั้นน่ะ
ไม่พี่เหรอ
พี่เมย์ทำไมไม่มันดังแบบนั้นน่ะงง อ๋อพี่ปิดไมค์ในเกมหน่อยพี่เมย์ ดังหูแทบแตกเลย
เฮ้ยกูเปิดตอนไหนวะ
เออกดตัว
กดโดนอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้จังหวะรถไง
กดตัว T เปล่า Control T หรือเปล่าพี่ไปเผลอกด T หรือเปล่า กด Control T ออกไปเลยโหลั่นหูเลยหายแล้วหายแล้ว
หายยัง
หายแล้วหายแล้ว สะดุ้งกันนะเมื่อกี้
SKS ว่ะ
เออ นึกว่าทีมตรงข้ามมันเปิด ไม่มีเก็บเสียง
เปิดได้กบว่ะ
AR จริงๆเหรอวะ
ไม่มี
เมื่อกี้จะปาแฟดทำไมปาขึ้นไปเป็นสโมก
เฮ้ยเว้ยแล้วกูแยกกูขี่รถผ่านเว้ย
โคตรช่วยเลย
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
กูก็นึกว่าไม่มีคน
ไหน
ตรงไหน
ตรงต้นไม้วิ่งอยู่
F3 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 ด้วย F3 ด้วย
F3 F3
เฮ้ยถอยได้ถอยได้ถอยได้ อย่าอัดกันอยู่แถวนี้
เฮ้ยโหเต็มเลยเต็มเลย มันอยู่เนินต่ำข้างล่างแล้วเนี่ยพี่ อุ้ยโอ้โหเฮียกูไม่น่าห้าวเลย
อุ้ย เป็นลมอุ้ยเป็นลม
ไอตัวใกล้ๆแล้วว่าที่มันน็อกเนี่ยพี่
ไอ้ต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย
โอเคเอ้ยมีไกลๆยิงมาอีกว่ะ
ตรงรถตรงรถรถตู้รถตู้
โอเครู้เรื่องเอ้ยระวังขวานะมีคนอ้อมขวามาด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โยกจัง
ตรงไหนอะ
พี่ระวังนะพี่ระวังนะ
พี่ยิงตรงไหนอะ
รถ
รถไม่เห็น
ขวา
ตู้รถตู้
มีเลย
ล่วงขวาล่วง
โอเคขวาลงเหลือรถตู้
รถตู้ไหนวะ
นี่ไงตัดเอ้ยหมวกกระเด็นเลยชุบพี่ โดดลงมาหน่อยโดดลงมาหน่อยใครอยู่ข้างบนอ่ะ
หลั งรถเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปเอง รถตู้เหรอ
พี่ยิง รถตู้ตรงถนนหน้ามีอยู่คันเดียวแหละมันขับหน้า
รถ เฮ้ย โหติดกำแพงวะ เฮ้ยมันขับมาวะ
พี่สเปรย์ยิงเลยมันไอ้นี่แล้วอ่ะ
มันขับมามันขับมามันขับมาเอ้ยควันมันขึ้นแล้ววะรถมันอะ เสียเวลาชุบไว้ที่อยาก อ้าวมันจอดว่ะ มาดิเกม เฮ้ยผมเอานะมันมีตัวเดียวอะ
จอดแล้วจอดแล้วลงแล้ว
ใครได้ นี่ไงห้าวนักไอเวน เฮ้ยวงมาแล้วว่ะพี่ เฮ้ยชุดเรามันโคตรดูโอกันเลยว่ะ
<laughs> ธรรมดาเสียดายไม่มีหมวก
เฮ้ยโอ้บนแทงกลางวงเลยว่ะขึ้นเลย หา timing เล่นละ พี่เมย์ไปเหอะ
เราแคมป์บ้านนี้ไปแล้วกัน
จอดเลยโอ้ผ่าน
เฮ้ยเกมลงเลย ได้ไหม
เอือ
เฮ้ยเกมอ้าวเกมดาว เฮ้ยโอ้โห
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
เฮ้ยเออพี่ค้ำหน่อย กบโดนยิงแน่เลยว่ะ โอ้โหโทษเลยเกม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ว่ะยิงไม่ทันแต่มันตายแต่มันดาวไปตัวหนึ่ง
เออแต่มันซ้ำเกมไง
หลังเนินหลังเนินหลังเนิน
หายโทษเลยว่ะ
หลังต้นไม้อ่ะ
ปาระเบิดยัง
เอ้ยแล้วเมื่อกี้มันเกมไม่ได้โดนยิงนะเว้ยมันอะไรตกจากที่สูงอะไรสักอย่างอ่ะ
ตกรถ
<laughs> โดด
ตก
เออ
จากรถ
รถตกรถพื้นลื่น
โดด
นี่ผลแห่งการดิฟแต่เด้
ดิฟไง ดิฟไง
เหี้ย
ยังไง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 เฮ้ยมันดึงกันอยู่มันดึงกันอยู่
มันตายแล้วใช่ไหม ไหน
อ๋อกูเห็นแล้ว
ศพ
โซ
ศพเหรอ
ใครถึงใครวะ
เดี๋ยวว่ามันดึงกันอยู่เห็นศพ
มันอยู่ตรงบนแท้งเลยเหรอพี่
บนแท้งอะมีเนี่ยยิงใส่กูอยู่เนี่ย
เออมันยิงใส่ผมด้วยวะ
อย่าให้กูเห็นตัวนะแจ๊
เออผมไม่เห็นตัวนั่นแหละเฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
เออกบเข้าวงดีกว่าเราอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ขวาสุดเลยพี่มันอยู่ขวาสุด ขวาสุดกำแพงอ่ะ
เราต้องดันไปเข้าวง เราต้องเข้าวงเนี่ยวนรถไปจ่อไว้ก่อนดีกว่า
ไปดิ ไปด้วยดิพี่
ทางไหนครับ
ติดเบ็ด ก็สเปรย์มาดิเก่งก็เก่งก็เฮ้ยมันข้ามถนนเพียบเลย
บินเลย บินเลย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเนี่ยไม่จอดตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่เล่นไปก่อนเลย
ฝูงซอมบี้ข้างถนน บนหัวกบมีนะบนหัวกบมีนะ
ไหนวะ
หมดป่ะหมดป่ะเสียงร้อยนัดจากไหนวะ
บนเขาพี่
ไม่ในบ้านอ่ะหมดยังวะเสียงมันยิงกันในบ้านเนี่ย
ใช่ใช่บ้านริมถนนอะ
ไม่รู้โดน โอ้พี่แล้ววงมันวะ วงเขามันวะ
อ้อมอีกมีมอไซค์อยู่เดี๋ยวอ้อม
เสียววะ
เฮ้ยข้างบนยอดเขามีสโมกด้วยเฮ้ย ไปดีกว่ากูเอามอไซค์หลบดีกว่า
เฮ้ยมันยิงใครอ่ะ ยิงใครไม่รู้วะ แล้วเราเสียคน
เฮ้ยเขาขึ้นไอ้กบอ้อมดิอ้อมลงล่าง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้เราอยู่กลางวงเลยเนี่ย
อยู่เนินบนหัวไงกบกูจะออกข้างล่าง
เนี่ย เรายิง
โอ้ยซ้ายขวาว่ะ
เฮ้ย
ซ้ายยิง
หัวแตกเลยเว้ย
แอบ
ไอทางซ้ายเดี๋ยวมึงไม่ได้เข้าวงแน่สัตว์เดี๋ยวก่อน ไหนอะทางซ้ายมาดิ
มันมีเอายิง
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะก็ ยิงก็วิ่งเอาก็ จากหน้ายิงจากหน้าเออ
ดักเยอะไปอะเด นี่ไงสัตว์
เออต้องงั้นเลย ลงไอ้ข้างบนมันอยากรู้อยากเห็นนะ
ไอ้ข้างบนมันจะเอาเราเนี่ยแหละ
ไกลๆหน่อยเออไปแล้ว เฮ้ยมีเสียงตีนอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา
เราก่อนเราก่อนเดี๋ยวสองตัว
เฮ้ยวงเราอ้าววงเราเฟี้ยวเลยพี่
วงเราวงเรา
โอ้เราถอยลงมาเลยเฮียถอยมารอแม่งเลย
เฮ้ยข้างหน้ากบข้างหน้ากบลง
เฮ้ยมารถลงมา จะรถลงมา
ข้างหน้ากบนะ มันปามาจากข้างหน้ากบ
ขับรถลงเขาเว้ย
เฮ้ยมันขับรถลงเขาเหี้ยโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เนี่ยมันอยู่ข้างเขาอะ เอาคนละพวกนี่หว่า
อ้าว 2-1ไปดิ
มันอยู่ข้างบนนะกบลงนะ
มันก็ต้องลงมาถูกปะ
อ่าฮะ
ไม่ลงมันอยู่ซอกเขาหรือเปล่า
ช่างแม่ง
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนยอดเขาเห็นแล้ว
ตัวอยู่ข้างบนอยู่อะ ที่ปาระเบิดใส่กบอยู่อะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่เดี๋ยวมันก็ต้องลงมาเดี๋ยวเพราะวงมันอยู่ข้างล่างเขาอะ
ใช่
เขาวะไหนวะเขาติดกับเราเลยปะวะหรือว่าเขานู่นวะ
ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
อ่ะพี่อยู่งั้นแหละผมอยู่นี่เอง เฮ้ยระเบิดเหี้ยแล้วหัวหมูเลยเล่าน่ะ
ระเบิด <laughs> หัวหมู
เฮ้ยเอ้ามันลงมาแล้วโอ้โหอยู่เฮ้ยเอ้ยพี่เมย์
ไอตัวขับรถได้ยิงยัง
ไม่ได้อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างล่างโอ้โหผมก็ส่องแต่ข้างบน นั่นน่ะพี่
เห็นแล้
สวย
โอ้โห
ต้องอย่างนี้สิ
แล้วทำไมก่อนแชมป์
ไม่ใส่เพลงเลยดูดิ
เราต้องตายด้วยวะ
มันเป็นเรื่องปกติ
<laughs>